ประวัติของเพลโต เพลโตเกิดเมื่อปี สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ก่อนคริสต์ศักราช ณ กรุงเอเธนส์ ประเทศกรีซ และเสียชีวิตลงเมื่อปี สามร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนคริสต์ศักราช เป็นนักปรัชญาชาวกรีกโบราณ และเป็นลูกศิษย์ของโซกราตีส เป็นอาจารย์ของอริสโตเติล เป็นผู้ก่อตั้งสำนักอาคาเดมี ซึ่งถือว่าเป็นสำนักปรัชญาถาวรแห่งแรกของโลก และเป็นบ่อเกิดมหาวิทยาลัยในเวลาต่อมา รัฐในอุดมคติของเพลโต หนึ่ง เพลโตเชื่อว่ารัฐที่ดีที่สุดคือรัฐที่มีความยุติธรรม เป็นหัวใจหลักของรัฐ นั่นคือ คนในรัฐทุกคนทำหน้าที่ตามที่ของตน โดยไม่ก้าวก่ายหน้าที่ซึ่งกันและกัน สอง เพลโตกำหนดให้ราชาปราชญ์ผู้ที่ทรงปัญญา รู้ซึ้งถึงความจริง เป็นผู้ปกครองรัฐ เพราะเพลโตเห็นว่าการเมืองเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ดังนั้นผู้ที่จะรู้ซึ้งและเข้าถึงศิลปะแห่งการเมืองได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีความรอบรู้อย่างดีเลิศ และในการปกครองนั้นจะต้องใช้ความรู้ในหลักการปกครองด้วย ซึ่งผู้ทรงปัญญาก็สามารถจะเรียนรู้ได้โดยใช้เหตุผล สาม เพลโตมีความเชื่อมั่นในตัวของนักปรัชญามาก เพราะเขาเห็นว่านักปรัชญาคือผู้ที่กระหายที่จะได้มาซึ่งความรู้อย่างไม่มีวันจบสิ้น จึงทำให้เขาเห็นว่านักปรัชญาเท่านั้นที่จะมีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะเป็นผู้ปกครองและนำความยุติธรรมมาสู่รัฐได้ สี่ รัฐในอุดมคติอาจจะปกครองในระบบราชาธิปไตย หรืออภิชนธิปไตยก็ได้ ขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้ปกครอง ถ้าปกครองโดยราชาปราชญ์เพียงองค์เดียวก็เป็นราชาธิปไตย แต่ถ้าปกครองโดยคณะราชาปราชญ์ก็จะกลายเป็นอภิชนธิปไตย ห้า รัฐในอุดมคติตามจุดประสงค์ที่แท้จริงของเพลโตนั้น เขาต้องการให้อำนาจในการปกครองขึ้นอยู่กับคณะหรือกลุ่มบุคคลจำนวนพอสมควร มากกว่าที่จะขึ้นอยู่กับคนเพียงคนเดียวหรือสองสามคน เพราะเพลโตเห็นว่าการปกครองโดยคนคนเดียวหรือสองสามคน อาจจะร่วมมือกันใช้อำนาจไปในทางที่ไม่สุจริต กดขี่ประชาชนและแสวงหาประโยชน์เข้าตัวเองได้ หก หลักเกี่ยวกับการศึกษาในรัฐ ในอุดมคติของเพลโตนั้น จะเป็นระบบการศึกษาที่มุ่งมั่นที่จะให้เป็นเครื่องมืออบรมและเลือกหาว่าคนในรัฐแต่ละคนเหมาะสมกับหน้าที่อะไร เจ็ด เพลโตได้วางกฎเกณฑ์ไว้ว่า ชนชั้นผู้ปกครองและชนชั้นนักรบจะต้องไม่มีทรัพย์สินส่วนตัว และห้ามการมีครอบครัว เพราะเพลโตเห็นว่าถ้าชนชั้นสูงดังกล่าวได้ใช้ชีวิตเช่นเดียวกับคนทั่วไปแล้ว จะทำให้เกิดการแย่งอำนาจทางการเมืองในหมู่ชนชั้นสูงดังกล่าว เพลโตกำหนดห้ามไม่ให้ชนชั้นปกครองและชนชั้นนักรบมีความสัมพันธ์ในฐานะครอบครัว พ่อ แม่ ลูก แต่การประเวณีจะมีได้เป็นครั้งคราว เพื่อที่จะได้มาซึ่งพันธุ์ที่ดีที่สุดเท่านั้น โดยเด็กที่เกิดมาภายใต้การควบคุมนี้จะอยู่ในความเลี้ยงดูของรัฐ เก้า ในรัฐอุดมคติ เพลโตยอมที่จะให้มีการคุมกำเนิด การทำแท้ง และการทำลายทารก ตลอดจนการทอดทิ้งคนที่เจ็บป่วยเรื้อรังและไม่แข็งแรงได้ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการคุมขนาดและคุณภาพของประชาชนนั่นเอง สิบ เพลโตยอมรับความเสมอภาคระหว่างชายและหญิง เพลโตมีความเห็นว่าความแตกต่างระหว่างสองเพศนี้อยู่ตรงที่ว่าชายเป็นเหตุแห่งการกำเนิด ในขณะที่หญิงเป็นผู้ให้กำเนิดเท่านั้น นอกจากนี้ธรรมชาติได้สร้างให้ทัดเทียมกันทุกอย่าง ถึงแม้ว่าหญิงอาจจะมีกำลังอ่อนแอกว่าก็ตาม ดังนั้นผู้หญิงจึงมีโอกาสเป็นผู้ปกครองหรือนักรบได้ หากสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีความสามารถเหมาะสมกับหน้าที่นั้นๆ สิบเอ็ด เพลโตจงใจที่จะไม่ให้มีกฎหมายในรัฐอุดมคติ เพลโตถือว่าเมื่อกำหนดไว้แล้วว่าผู้ปกครองคือราชาปราชญ์ ผู้มีความรู้และเฉลียวฉลาดอย่างดีเลิศ ความจำเป็นในเรื่องกฎหมายก็จะหมดไป แต่ถ้ายังมีการกำหนดกฎหมายขึ้นมาอีก ก็เท่ากับการวางกรอบให้ราชาปราชญ์ต้องปฏิบัติตาม ดังนั้น ประโยชน์ที่จะได้รับจากความเฉลียวฉลาดของราชาปราชญ์ก็ย่อมหมดไปด้วย สิบสอง การที่กำหนดราชาปราชญ์เป็นผู้ปกครองก็เพื่อว่าเขาจะได้ใช้ความรู้นำไปสู่สันติสุข ราชาปราชญ์เท่านั้นที่จะรู้ว่าควรจะปกครองหรือนำรัฐไปในทางใด ในสภาพแวดล้อมซึ่งสับสนและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ